เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารของเธอคนนี้นะครับนาราเครปกระเทยเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกวันก่อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเล่น TikTok อยู่เห็นเธอร้องห่มร้องไห้ออกมาก็นึกว่าของเก่าแต่จริงๆเธอร้องอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยเธอไปทำกล่องสุ่มไงคุณผู้ชมครับแล้วก็มีบรรดา
นั่นสิคะ ค่ะ
FC เนี่ยนะครับมาลงขันลงเงินเป็นคนซื้อกล่องสุ่มไปลงทุนเป็นจำนวนมาก
ใช่
แล้วสุดท้ายเนี่ยเธอส่งของให้ไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขอะไรต่างๆนานานะครับมีผู้เสียหายเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมหลายร้อยคนนะครับ
โอ้โห
มูลค่าความเสียหายเนี่ยต้องใช้คำว่าหลายสิบล้านบาทแล้วเธอก็พยายามใช้หนี้พยายามขอโอกาสแล้วท้าด้วยนะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าปากดี
ค่ะ
ก็คือท้าผู้เสียหายบอกว่าถ้าอยากได้เนี่ย
ไปฟ้องเอา
ก็ไปฟ้องเอาสิคุณผู้ชมครับเท่านั้นแหละครับผู้เสียหายรวมตัวกันตามด่าเธอเนี่ยนะครับในไลฟ์สดที่เธอทำมาหากินเรียกว่านั่งไม่ติดกันเลยทีเดียวสุดท้ายก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทนายคนนี้ครับนั่นก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายเดชาก็เลยพาไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับคุณผู้ชมครับไปพบกับท่านเลขารัฐมนตรียุติธรรมเพื่อหาทางออกในการเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายก่อนหน้านี้
ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือนายอนิวัฒน์ประทุมถิ่นหรือว่านาราเครปกระเทยอายุ 23 ปีนะครับพร้อมกับทนายเดชาเข้ายื่นหนังสือต่อว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเธอบอกนะครับว่าวันนี้ไม่ได้จะต่อสู้คดีแต่อย่างใดเจตนาคืออยากจะมาให้ผู้เสียหายและลูกค้ารู้ว่าเธอจะไม่หนีและยังคงพยายามเดินหน้าหาเงินเพื่อใช้หนี้ให้กับผู้เสียหายให้ครบทุกรายทุกบาททุกสตางค์สำหรับกรณีของกล่องสุ่มเริ่มขายตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วกระทั่งมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตนเริ่มทำธุรกิจไม่ไหวละมันเกิดความชะงักเกิดดราม่าต่างๆซึ่งในขณะนั้นมีผู้เสียหายประมาณ500คนแต่ตนก็พยายามเคลียร์ยอดเงินจนตอนนี้เหลือแค่เพียงหลัก10รายส่วนลูกค้าที่เปิดบิลมีอยู่ประมาณ100รายหลังจากนี้ขอเวลาเธอหน่อยขอเวลาไปหาเงินยืนยันว่าประมาณไม่เกิน2เดือนจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ที่เกิดขึ้นให้กับลูกค้าได้ทุกรายไม่ได้มีเจตนาจะหนีหรือโกงใครอย่างแน่นอนครับ
ขอเวลาหน่อยได้ไหมขอเวลาได้ทำมาหากินเพราะหนูเชื่อว่าถ้าหนูได้เวลาหรือได้ระยะเวลาที่เราสามารถทำมาหากินได้เนี่ยหนูสามารถใช้หนี้คืนทุกคนได้ครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เปิดบิลในหลักร้อยตอนนี้ค่ะหนูไม่ได้คำนวณในเรื่องของว่ายอดรวมเท่าไหร่แต่หนูคำนวณในแต่ละคนว่าคนนี้โอเค 5,000 คนนี้10,000 100,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตอนนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกันก็ยังไม่อยากประเมินไปอ่ะเราคำนึงอย่างเดียวว่าโอเคคนนี้ยอดเท่านี้นะคนนี้ยอดเท่านี้คนนี้ยอดเท่านี้นะหนูจัดแจงมาว่าเราจะคืนให้เขาวันไหนอะไรยังไงเงินน่ะหนูสามารถหาได้เราเคยหาได้มาแล้วและหนูเชื่อว่าเราก็สามารถหาได้อีกถ้าสมมติหนูทำไม่ได้หนูจะหนีตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องแล้วแต่วันนี้หนูสู้มาตลอดหนูนัดคนและหนูใช้ตามตรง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 มาตลอด หนูเลยถึงบอกว่าขอเวลาให้หนูหน่อย
นี่คุณผู้ชมครับนารายังปฏิเสธเรื่องของบัญชีม้าตามที่เพจ Facebook ออกมาแฉนะครับยืนยันว่าเธอไม่มีบัญชีม้าเพราะเชื่อว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วรู้ว่าบัญชีม้ามันผิดกฎหมายตนไม่ทำทุกคนสามารถไปตรวจสอบได้และชื่อบัญชีรับเงินก็เป็นชื่อของตนเองนะครับขณะที่ทนายเดชาบอกว่าวันนี้พานารามากรมคุ้มครองสิทธิและก็เสรีภาพสามารถช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในส่วนของคดีแพ่งได้เพื่อเป็นตัวกลางเจรจาไกล่เกลี่ยให้นาราสามารถหาเงินมาคืนให้กับลูกค้าทุกคนที่มีปัญหาจากการเปิดบิลเป็นตัวแทนขายสินค้าให้กับนาราในส่วนคดีอาญาที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์ก็สามารถทำได้ตามกฎหมายที่ผ่านมาในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาจะเตะถ่วงคดีนะครับหรือไปทำให้คดีมันล่าช้าผู้เสียหายทุกคนสามารถเข้าแจ้งความตามท้องที่ที่เกิดเหตุได้เต็มที่ทนายเดชาบอกนะครับว่าหากในวันนี้มีผู้เสียหายมาทำบันทึกข้อตกลงไกล่เกลี่ยต่อเจ้าพนักงานหลังจากนี้มันก็จะมีผลทางกฎหมายแล้วถ้าหากว่านาราเบี้ยวผู้เสียหายก็สามารถเดินทางไปศาลเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลให้ยึดทรัพย์สินได้นะครับ
คุยปุ๊บมีผู้เสียหายมาทำข้อตกลงต่อหน้าเจ้าพนักงานซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายไกล่เกลี่ย นะมีผลบังคับตามกฎหมายหลังจากนั้น สมมุตินาราเบี้ยวก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลยึดทรัพย์บังคับคดีได้เลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นคดีฉ้อโกงประชาชนคดีอะไรต่างๆนะมาใช้บริการที่กระทรวงยุติธรรมนะเป็นกฎหมายที่เป็นประโยชน์มากมาติดต่อได้ทั้งที่นี่และทุกจังหวัดยุติธรรมจังหวัดเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมาตกลงได้ทำบันทึกข้อตกลงหลังจากนั้นเอาบันทึกที่ทำต่อหน้าเจ้าพนักงานตามกฎหมาย นะต่อรายเจ้าพนักงานเนี่ยสามารถไกล่เกลี่ยได้ไม่เกิน5ล้านต่อ1รายนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่มี ผู้เสียหายรายไหนโดนโกงไปถึง5ล้าน เพราะฉะนั้นทุกรายจบเสร็จไปยื่นคำร้อง ยึดบ้านยึดช่องยึดสร้อยยึดอะไรต่างๆแหวนเหมือนจบสามารถดำเนินการได้เลยมีผลตามกฎหมายส่วนผู้เสียหายรายใดที่ไม่ต้องการเงินเช่นต้องการให้ติดคุกก็ไปกองปราบอันนั้นเราไม่ว่าอะไรนะแยกกันไปนะ
เลขาธนกฤษบอกนะครับว่ากรณีของกล่องสุ่มประมาณ 12 ล้านบาทมีผู้เสียหายณขณะนี้ 98 คนนะครับสามารถยื่นความประสงค์ผ่านทางออนไลน์ของกรมคุ้มครองสิทธิได้โดยกรอกข้อมูลจากนั้นเจ้าหน้าที่จะประสานไปยังผู้เสียหายให้บันทึกข้อมูลโดยวันที่มีการบันทึกข้อตกลงไกล่เกลี่ยนั้นทางผู้เสียหายและคู่กรณีจะต้องมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเพื่อทำข้อตกลงต่อหน้าพนักงานครับ
ทีนี้เรามาย้อนดราม่าของคุณนารากันหน่อยนะคะ เพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยดราม่าตลอดเลยนะคะ ไม่แผ่วเลยจริง ๆ ค่ะ นาราเคปกระเทยเนี่ยเธอโด่งดังจากคลิปขายเครปญี่ปุ่นคุณผู้ชม character เธอมันตลกอะค่ะ แล้วก็สร้างความสนุกสนานก็เลยทำให้เธอเองโด่งดังบนโลกโซเชียล จากนั้นเธอก็เริ่มรับงานรีวิวสินค้าได้เงินเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ สามารถสร้างชีวิตใหม่ร่ำรวย มีบ้านมีรถซื้อทองดูแลครอบครัว คุณนาราเคยตกเป็นข่าวใหญ่จากกรณีดราม่าแฮชแท็กแบนลาซาด้า จากการทำคอนเทนต์จนสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนในสังคมเนี่ยอยู่พักใหญ่ๆเลยนะคะจนกระทั่งช่วงที่ผ่านมาคุณนาราเธอเริ่มทำกล่องสุ่มออกมาขายในหลายราคาโดยการันตีบอกซื้อไปเนี่ยยังไงก็คุ้มถ้าไม่คุ้มเดี๋ยวนาราคืนเงินให้10 เท่าเลยปรากฏว่าพอลูกค้าซื้อกล่องสุ่มจากเธอไปแล้วได้รับของไปเปิดดูก็บอกว่ามันไม่คุ้มอ่ะพอถูกทวงคำสัญญาบอกไหนบอกว่าถ้ามันไม่คุ้มเนี่ยคืนเงินให้10 เท่าไงล่ะคุณนาราไล่บอกไปฟ้องเอาเลยอยากได้เงินคืนไปฟ้องเอานอกจากนี้นะคะเรื่องของกล่องสุ่มแล้วเนี่ยคุณนาราเธอมีแผนในการเปิดร้านขายเครปที่อยุธยาแต่เธอระดมทุนค่ะหาหุ้นส่วนคนละ 20,000 แต่จะคืนให้ 35,000 บาทหรือลงทุนเปิดร้านคนละ 10,000 บาทแล้วเดี๋ยวแบ่งกำไรให้แต่ก็มาถูกแฉนะคะบอกว่าคุณนาราเนี่ยจะเอาเงินดังกล่าวไปเปลี่ยนเป็นบ้านเป็นรถเป็นของแบรนด์เนมแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ชื่อของคนอื่นที่ผ่านมาคุณนาราก็มีการโพสต์แล้วก็ทำการไลฟ์ผ่านทาง Facebook ของเธอนะคะยืนยันว่าไม่ได้โกงใครนะเธอเป็นหนี้จริงๆแล้วเธอก็จะไม่หนีด้วยจะใช้หนี้ทุกคนเลยเมื่อวานนี้คุณนาราก็เลยไปปรึกษาทนายเดชาจนกระทั่งวันนี้มาที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อเข้าสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายค่ะ
เพราะว่ามีอำนาจตามกฎหมายจริงๆนะ
ก็ว่ากันไปนะฮะคุณผู้ชมครับ